กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หนังคนละม้วนณัฐวุฒิสวนตรงๆหลังจตุพรลั่นทักษิณมีเอี่ยวยึดอำนาจปี 57 นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อได้ออกมาโพสต์ข้อความกลับกระแสนายจตุพรพรหมพันธุ์เผย ไม่เชื่อทักษิณกลับบ้านมีเอี่ยวยึดอำนาจปี 2557 จากกรณีนายจตุพรพรหมพันธุ์ได้ออกมาเปิดเผยว่าตนไม่เชื่อว่านายทักษิณชินวัตรจะไม่กลับไทยในวันที่ 10 สิงหาคมนี้อย่างแน่นอน พร้อมระบุทักษิณมีส่วนในการยึดอำนาจปี 2557 ล่าสุดนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อระบุข้อความว่า ผมและพี่น้องแกนนำนปช.ที่ยังคิดคุยร่วมกันอยู่ เห็นตรงกันและเชื่อว่าดร.ทักษิณไม่มีส่วนรู้เห็นกับการยึดอำนาจปี 2557 มุมวิเคราะห์ที่แกนนำหลักทุกคนเห็นตรงกันตลอดคือ แผนการยึดอำนาจนี้ก่อตัวมาตั้งแต่ช่วงต้นรัฐบาลที่ ยิ่งลักษณ์ประยุทธ์พูดเองว่าเตรียมการมา 3 ปี กปปส.ชุมนุมไปสักพักพวกเราก็พูดตรงกันแล้วว่าจะเกิดรัฐประหารทฤษฎีสมคบคิดแบบเดิมจากการยึดอำนาจปี 49 ไล่ลำดับเหตุการณ์เป็นแบบเดียวกันชุมนุมต่อเนื่องยุบสภาบอยคอตเลือกตั้งขัดขวางการเลือกตั้งเลือกตั้งโมฆะเรียกร้องรัฐบาลนอกกติกาสร้างเงื่อนไขปิดทุกทางออกและยึดอำนาจความขัดแย้งระหว่างบุคคลเป็นเรื่องหนึ่งแต่ประวัติศาสตร์องค์กรนปช.ยังกำลังถูกอธิบายด้านเดียวและถูกบันทึก ไปเช่นนั้นทั้งที่หลายอย่างคลาดเคลื่อนไม่ตรงกันนปช.ไม่ได้ดำรงสภาพหลายปีแล้ว เหตุแยกทางคือการไม่ได้ยึดถือแนวปฏิบัติที่เราทำกันมามีการตกลงตั้งพรรคการเมืองกับบุคคลอื่นโดยไม่ได้หารือในที่ประชุมไม่มีใครหลอกได้ ถ้าเราคุยในที่ประชุมตามที่ผมและอาจารย์ธิดาเรียกร้องหลายรอบเรื่องพรรค ไทยรักษาชาติมาทีหลังไม่เกี่ยวกับช่วงเวลาตั้งพรรคเพื่อชาติที่ไปตกลงนอกวง ไม่บอกพี่น้องที่สู้มาด้วยกัน ขอบคุณทีนิวค่ะ